สนับสนุนโดย 90 ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง 100% อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
ค่ะห่างหายไปนานแค่ไหนคะกว่าจะมีซิงเกิลนี้
ครับ ก็กว่า 10 ปีแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่ กับนพพร ซิลเวอร์โกลด์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้หมดสัญญามาหลายปีแล้วก็ทำเองครับเพลงนี้ พระเอกไร้คู่ครับ เพลงนี้ประพันธ์โดยอาโนตเชิญยิ้มครับ แล้วก็ดนตรีพี่เหน่งจิรวัตรปานพุ่มครับ ก็มีโอกาสได้เคยร่วมงานแสดงละครกับอาโนตเชิญยิ้มนะครับเมื่อสมัยที่ยังอยู่กับ
อือฮึ
RS Promotion ต้องเท้าความไปนานนะครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ก็ ห่างกันไปนานจนมาช่วงหลังเนี่ย มาฟังเพลงผมชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะฟังเพลง มันมีอยู่เพลงหนึ่งหลาย ๆ เพลงที่ผมชื่นชอบ แล้วก็ถามหลานว่า ใครเป็นคนแต่งก็บอกว่าอาโนตแต่ง ผมก็เพิ่งทราบว่าอาโนตแต่งเพลงมาหลายเพลงดัง ๆ
ค่ะ
ก็เลยลองได้คุยกับอาโนตดูว่าผมอยากทำเพลงอยากร่วมงานกับอาโนต
อือฮึ อืม
อาโนตก็ โอเคงั้นเดี๋ยวจัดให้ เขาก็รู้ว่าผมแสดงลิเกอยู่
อือฮึ
ก็เลย จัดเพลงนี้มาครับ พระเอกไร้คู่ให้ฟังดูน่าสงสารหน่อย
อืม
เวลาแสดงลิเกแล้วมีคนรักเยอะ แต่เวลาเลิกเล่นลิเกหรือว่าไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรักไม่มีใครชอบอยู่คนเดียวน่าสงสาร
อืม โดนใจไหมคะอาโนจัดให้เพลงนี้
โดนใจครับ
ต้องเคาะสนิมไหมคะเพราะว่าค่อนข้างจะนานมากกับการออกซิงเกิลใหม่
จริงๆแล้วไม่นะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ออกเพลงมาหลายเพลงนะ แต่ว่าไม่ได้ออกตามสื่อทั่วไป
อือฮึ
ร้องแล้วก็ลงแต่ ทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าของยูทูบที่ทั่วไปอะฮะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นทางการแบบนี้
อือฮึ
แล้วก็ร้องหน้าเวทีลิเก เพราะว่าหลักๆแล้วแสดงลิเกครับ เพลงนี้ตั้งใจว่าอยากจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อให้แฟนๆของวัฒนา อนันต์หรือว่าวัฒนาศรีอนันต์ไม่ลืมวัฒนาคนนี้ครับ
อืมแล้วกดดันไหมคะช่วงนี้มันจะเป็นลูกทุ่งอินดี้อะไรเงี้ยอีสานค่อนข้างมาแรงเราเป็นลูกทุ่งจ๋าภาคกลางอะไรเงี้ย
<chuckles> ผมไม่กดดันนะครับ ผมคิดว่า มันเป็นเพลงแนวถนัดที่ผมชอบ แล้วผมก็ถนัดแนวเพลงนี้ ผมคิดว่าคนฟังก็มีหลายหลายฝ่ายหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
คนที่ชอบลูกทุ่งจริงๆ อย่างที่ผมร้องก็ยังมีอยู่ ก็ไม่คิดว่าจะต้องดังหรืออะไรเพียงแค่อยากให้คนไม่ลืมชื่อวัฒนา อนันต์แค่นั้นไม่ได้หวังอะไรมากครับ ก็ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของวัฒนา อนันต์ไว้ด้วยนะครับ พระเอกไร้คู่นะครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของวัฒนา อนันต์ทำเองลงทุนเองฝากไว้ด้วยนะครับ พระเอกไร้คู่ครับ